สวัสดีค่ะ คลิปเป็นดาวคลิปนี้เราก็จะมาถอดข้อความภายในใจที่แอปแบลอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณนะคะ แต่ก็อาจจะพูดไม่ได้บอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านใจแอปแบลกันว่าตอนนี้เวลานี้แอปแบลเจอสถานการณ์อะไรและพูดแล้วบอกใครก็ไม่ได้ แต่อยากจะบอกกับคุณเพียงคนเดียว ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ Earth ธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกัน ลิบราราศีตุลธาตุลม พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีโก้ราศีกันธาตุดิน ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะธาตุดิน เนปจูนธาตุดิน พฤษภมังกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ รักสามเศร้าเราหลายๆคนมี 6 26 7 13 18 22 5 แล้วก็ 21 เรามาดูสถานการณ์ชีวิตความสัมพันธ์ของแอปเบลและคนที่เขาแย่งชิงไปนะคะ คนรักเก่าของคุณได้ แฟนเก่าของคุณได้ คนคบคนคุยเก่าของคุณได้ ถ้าแอปเบลพูดได้ แอปเบลอยากจะบอกอะไรเนาะหัวข้อของเรา แต่เรามาดูสถานการณ์ชีวิตของเขาสองคนก่อน ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างแอปเบลกับคนรักเก่าของคุณที่เขาได้ไปครอบครองนะคะ The Chariot ก็จะเป็นพลังงานของคนที่พยายามพยายามเหลือเกินนะคะ พยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนกับวิกฤตนะชะตากรรมชีวิต เพราะว่าถูกตัดสิน ถูกลงโทษ ถูกพิพากษานะเหมือนเป็นวิบากกรรมเข้ามาแล้วด้วยนะทำให้ชีวิตของเขาสองคนแน่นิ่งเลยทีเดียวนะแน่นิ่งในเรื่องอะไร ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ อาชีพการงานที่เขาทำทั้งสองคนเนี่ย มันเหมือนมันต้องรอคอยอะรอคอยความสำเร็จนะรอคอยผลผลิตที่ลงทุนลงแรงไปด้วยกันนะคะ มีการลงทุนเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าชะตากรรมฟ้าลิขิตนะคะ วิบากกรรมชีวิตทำให้เขาสองคนน่าที่จะประสบนะในเรื่องของปัญหาการเงินเข้ามา ความล่าช้านะคะ ความล่าช้าของการเงิน ผลผลิตกำไรนะคะ การลงทุนลงแรงไป แล้วรายได้เงินทอง ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวัง หรือว่านะอาจจะไม่มีเงินไปลงทุนไปต่อยอด นะในธุรกิจบางสิ่งบางอย่างของเขาสองคนได้คือแบบเหมือนมีปัญหาการงาน นะมีปัญหาการลงทุนธุรกิจนะคะก็ต้องเหมือนกับว่าอีกคนนึงอ่ะไปปั่นเงินไปหาเงิน นะหาเงินมาเพื่อที่จะมาต่อยอดมาลงทุนนะอีกคนนึงก็คือแบบไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว นะคะก็ขายไปหมดแล้วนะทรัพย์สมบัติเงินทองแถมเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบคือกำลังที่จะ รอขอความช่วยเหลืออยู่ก็ได้นะคะก็ไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยจะขอความช่วยเหลือจากญาติพ่อแม่พี่น้อง นะหรือว่าช่วยเหลือกันเองก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้แน่นิ่งมากในเรื่องของการเงิน นะก็ปั่นเงินกันอยู่ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต นะใช้จ่ายไปวันๆหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็อนาคตข้างหน้าอีกไม่ช้าไม่นานอาจจะเกิด เหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาสองคนไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น นะคะอันนี้คือชะตากรรมวิบากกรรมที่เขาต้องยอมรับ นะคะคือต้องเหนื่อยต้องลำบากต้องอดทน นะกับวิกฤตปัญหาการเงินนะกับชีวิตรักที่เหมือนกับว่าคือพอมันมีปัญหาการเงินเข้ามาชีวิตรักมันก็ไม่มีความสุข นะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้มันเป็นเนี่ย The Judgment มันเป็นชะตากรรม มันเป็นวิบากกรรมชีวิตที่เขาจะต้องเจอนะคะสำหรับคนที่ผิดศีลข้อ3หรือว่าสำหรับ คนที่แย่งชิงคนรักของคุณไปอ่ะนะคะเขาสองคนยิ่งแบบ กรรมคูณสองเพราะว่านะคะมีความคิดเห็นที่อยากจะ ทำลายชีวิตของคุณทำลายความสุขของคุณนะครอบครัวของคุณนี่แหละนะก็เลยเป็นเหตุปัจจัยให้กรรมของเขาคูณสอง นะคะแล้วเขาก็เจอปัญหาเรื่องของการงานและการเงินความรักก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีความสุขแล้วไม่เหมือนเดิมอีกแล้วไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอกันนะคะนี่คือความสัมพันธ์ของแอ๊บแบ๊วและคนรักของคุณนะคะมาดูซิว่า ข้อความที่แอ๊บแบ๊วอยากจะบอกกับคุณนะคะถ้าเขาบอกได้พูดได้ เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณ อาจจะเป็นความรู้สึกในใจณตอนนี้เวลานี้ นะคะหรือว่าอยากจะอธิบายนะถึงความผิดพลาด นะถึงการที่แบบเหมือนทำลายชีวิตรักของคุณแย่งชิงคนรักของคุณไปก็ได้ ข้อความจากแอ๊บแบ๊ว นะเป็นข้อความในใจ เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สามเหรียญ แอปเบลได้มีการไปปรึกษาหารือ นะคะ อาจจะเป็น ญาติพ่อแม่พี่น้องหรือว่าปรึกษาหารือ หมอดูหรือว่าใครก็ได้ที่ทำให้แอปเบลรู้สึกสบายใจนะเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลง สถานที่ทำงานหรือว่าการสร้างรายได้การหารายได้ นะคะณตอนนี้เวลานี้คือมีปัญหาเรื่องการเงินคืออยากจะเปลี่ยนงานอยากจะออกงานหรือว่าอยากจะไป ทำอาชีพอื่นๆที่มันเหมือนกับว่ามันรวย นะคะมันมีเงินขึ้นมารวดเร็วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้แอปเบลเหมือนเครียดมากเลยนะตอนนี้เวลานี้ก็ไม่รู้ว่าปรึกษาญาติพ่อแม่พี่น้องหรือว่าปรึกษาหมอดูหรือว่าปรึกษาเพื่อนนี่แหละ นะคืออยากจะรวยทำอาชีพอะไรเนี่ยมันถึงจะรวยอ่ะมันถึงจะประสบความสำเร็จตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะ อันนี้สินบรุงพรังทำอะไรก็ไม่รวยสักทีแล้วก็ไม่มีเงินมาลงทุนด้วยตอนนี้ก็ประหยัดกินประหยัดใช้นะคะคืออยากจะทำแบบ คือรวยแล้วมีชีวิตที่อิสระนะคะอยากจะไปไหนมาไหน แล้วก็ มีเงินมีกินมีใช้สะดวกสบายเนี่ยทำอะไรนะคะมันเป็นประมาณที่แบบว่า ตอนนี้คือมีปัญหาการเงินมากๆเลย นะมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรกันแน่นะแอปเบลได้มีการไปปรึกษาขอคำแนะนำจากคนอื่นนะที่ชีวิตฉันเปลี่ยนไปขนาดเนี้ย มันเหมือนเกิดมาจากสาเหตุอะไรหรือว่ามันเป็นวิบากกรรมของฉันหรือเปล่าที่ฉันเคยทำไม่ดี นะคะแย่งชิงคนรักของคนอื่นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแอปเบลไปปรึกษาเพื่อนสังคมนะคะแล้วก็อยากจะบอกกับคุณว่า ชีวิตของแอปเบลตอนนี้นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของอาชีพการงานและการเงิน จากที่เคยมีกินมีใช้จากที่เคยแบบเหมือนมีเงินลงทุนหรือว่าทำงานแล้วมันมีเงินเก็บมีเงินออมอะไรเงี้ย ตอนนี้คือลำบากมาก ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ แล้วก็ไปทำงานเนี่ยคือเหนื่อย มีสังคมเพื่อน ติฉินนินทาเครียดอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะออกงานก็ออกไม่ได้ เครียดมากเลยถูกคน เกลียดคนชังโดยที่ไม่มีสาเหตุนะนี่คือสิ่งที่แอปเบลอยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะ และ แอปเบล มีข้อความอะไรอยากจะบอกกับคุณ The Lover นะกับความสัมพันธ์ที่แย่งชิงมา กับความสัมพันธ์ที่แย่งชิงคนรักของคุณมาแอปเบลบอกว่า เหมือนความรักที่ฉันทุ่มเทให้ คนรักเนี่ย สามีของเธอเนี่ย อดีตแฟนเก่าของเธอเนี่ย เชื่อไหม เขาอะไม่เคยแสดงออกความรับผิดชอบ ไม่เคยมอบความรัก หรือว่าไม่เคยเปย์เงิน ไม่เคยให้เงินฉันใช้เลย ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย คือฉันมีหน้าที่ที่แบบเหมือนต้องดูแลเขาอะ หุงหาอาหารทำกับข้าวเป็นภรรยาที่ดี ใส่ใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาเนี่ยไม่เคยเลย ไม่เคยบอกรักฉันเลย ไม่เคยแสดงออกความรัก หรือว่าไม่เคยให้เงินฉันเลย ทำงานหาเงินมาก็คือแบบ ไปใช้กับตัวเองหมดเลยอะ ไปกินไปเที่ยวไปสังสรรค์ หรือว่าแบบเงินที่ได้มาก็คือไม่เหลือกลับมาบ้าน ถูกหักค่านั่นค่านี่ตลอดเวลานะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันแต่งงานกับเขาทำไม ฉันรักเขาทำไม ฉันแย่งชิงเธอมาทำไมก็ไม่รู้ มันเหมือนเป็นวิบากกรรมของฉันเลยที่ฉันจะต้องมารับชะตากรรมอย่างเงี้ย มารับผิดชอบเขาแบบเนี้ย เหมือนมีลูกเพิ่มอีกคนหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่สามีแล้ว นี่คือสิ่งที่แอ้บแบ้วอยากจะบอกกับคุณนะคะ คือได้สามีเหมือนได้ลูกเนาะ เหมือนได้ภาระอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วคิดว่ามันเป็นความรักที่ดี มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ที่ไหนได้ มันคือภาระล้วนๆเลย และแอ้บแบ้วอยากจะบอกคุณว่าเนี่ย ฉันรอโอกาส รอเวลาที่แบบ คนรักของเธอสามีของเธอ คนเนี้ย คือแบบเมื่อไหร่จะไปจากชีวิตฉันสักที เมื่อไหร่แบบจะมีเหมือนกับว่า มีคนอื่น ที่ทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกชอบ แล้วก็ไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ย คือฉันรอเวลานั้นมานานแล้ว รอเขาไปจากฉัน คือฉันอยากจะหนีเขาไปเหมือนกันนะ แต่ฉันทำไม่ได้ ฉันทำใจไม่ได้ แต่ฉันอยากให้เขาแบบ หนีไปจากฉันเองเลยอะ โดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันทำใจไม่ได้กับการที่ จะต้องอยู่แบบนี้ เหนื่อยมากๆ จะต้องทนทุกข์ทรมานเนี่ย คือเหมือนฉันรักเขาข้างเดียว เหมือนฉันพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขาเห็นความดีในตัวของฉันนะ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมา เขาไม่เคยแสดงออกนะ ความเป็นสามีที่ดี คนรักที่ดีกับฉันเลย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ตั้งแต่อดีตแล้วแหละ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เคยได้รับความรัก การใส่ใจ การดูแลจากเขาเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่แอ้บแบ้วรู้สึก และแอ้บแบ้วบอกว่า ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ฉันคิดมาตั้งนานแล้วแหละ ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ย มันคือแบบ คือมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะ มันไม่สามารถกลับไปย้อนอดีตแก้ไขพฤติกรรมความเลวร้ายของฉันได้เลยนะ อดีตเนี่ยคืออาจจะเป็นความรู้สึกของฉันเองนั่นแหละ ที่อยากได้อยากครอบครอง สามีของเธอ มาเป็นของฉัน ทั้งๆที่รู้ว่ามันผิด ท้ายที่สุดแล้ว ฉันก็ได้เจอ ผลของวิบากกรรมชะตากรรม เมื่อได้ครอบครองสามีคนรักของเธอมาแล้ว ฉันก็ต้องยอมรับ ในสิ่งที่มันแบบมันเกิดขึ้นอ่ะ ฉันรับรู้เลยว่า ความทุกข์ทรมานที่ฉันได้เจอเนี่ย เหมือนตอนที่เธอเจอความทุกข์ในครั้งนั้น เหมือนเธอแบบ เจ็บปวดเสียใจมากนะแล้วท้ายที่สุดแล้วผลกรรมตรงนั้น มันสะท้อนย้อนกลับฉัน แต่การที่ ฉัน คิดว่าการที่ได้ครอบครอง คนรักของเธอมาเนี่ย เขาจะช่วยเหลือฉันบ้าง เขาจะรักฉันบ้าง แต่เขาไม่เคยเลย ไม่เคยแสดงออกความรักที่มีต่อฉันเลยจริงๆนะคะ นี่คือสิ่งที่แอบเบลรู้สึก แย่นะคะ กับการที่ได้ครอบครอง สามีคนรักของคุณ และแอบเบลก็พยายามที่จะเหมือนกับว่าแสดงออกถึงความรักอะนะคะ ใส่ใจดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ คนรักเก่าของคุณเนี่ย เมตตา แล้วก็เห็นอกเห็นใจนะ แล้วก็ คือพยายามที่จะทำให้คนรักของคุณเนี่ยลืมคุณให้ได้ แต่นะคะ มันไม่มีประโยชน์เลย นะ ทำดีแค่ไหน คนรักของคุณก็ไม่เคยลืมคุณเลย แอปเบลบอกนะคะแอปเบลสัมผัสรับรู้ได้ว่าการที่ อดีตสามีคนรักของคุณไม่เคยที่จะช่วยเหลือแอปเบลเลย ไม่เคยที่จะมอบความสุข หรือว่าไม่เคยที่จะเอ่ยว่ารักแอปเบลเลย หรือว่าไม่เคยที่จะทำหน้าที่สามีที่ดี คนรักที่ดีเลยเนี่ย เป็นผลมาจาก การที่แอปเบลเนี่ย เปย์ทุกอย่างให้เขาตั้งแต่แรกนะคะ เหมือนทำตัวว่ารวย ทำตัวว่าสวย ทำตัวว่าเก่ง ทำตัวว่ารับผิดชอบนะคะ แล้วทำให้คนรักของคุณเนี่ย อดีตสามีของคุณเนี่ยคือแบบไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่ดูแลอะไรเลย นะ ไม่ช่วยค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าคือแอปเบลก็คือต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว นะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างแทนเขาหมด และนะคะ แม้แอปเบล จะได้รับความรักที่แบบมันถูกต้องนะ เหมือนปัจจุบันเนี้ยนะคะ แอปเบลใช้ชีวิตคู่ อยู่กับคนรักของคุณนะ เป็นครอบครัว เป็นสามีเป็นภรรยากัน แต่ในความรู้สึกของแอปเบลยังสัมผัสรับรู้ได้ว่า สามีคนรักของคุณเนี่ยยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ นะคะยังไม่เคยลืมคุณนะ ยังพูดถึงคุณยังเอ่ยถึงคุณยังเปรียบเทียบ แอ๊บแบ๊วนะคะกับคุณอยู่ตลอดเวลาก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้แบบแอ๊บแบ๊วมีความน้อยเนื้อต่ำใจฉันเนี่ยเป็นครอบครัวของเธอในปัจจุบันนี้นะทำไมเธอไม่เคยชื่นชมฉันเลยล่ะ นะทำไมฉันไม่มีความดีเลยล่ะนะคะนี่คือสิ่งที่แอ๊บแบ๊วรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ นะกับการที่ได้ครอบครองคนรักของคุณมานะคะแล้วก็คือแบบไม่เคยอยู่ใน สายตาของคนรักของคุณเลยไม่เคยเป็น คนที่ดีไม่เคยเป็นครอบครัวที่ดีนะคะในสายตาของคนรักคุณเลยนะแอ๊บแบ๊วน้อยใจมากๆ มาดูซิว่านะคะ สิ่งที่คนรักของคุณแสดงต่อแอ๊บแบ๊วมันเป็นยังไง นะคะก็เป็นครอบครัวนะ10ถ้วย นะคะ The Sun เนี่ยก็แสดงออกว่าเป็นครอบครัวเป็นคนรักที่ดี นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า มองว่าแอ๊บแบ๊วสวย นะมองว่าแอ๊บแบ๊วเป็นคู่รักคนรักนะคะ แต่เหมือนกับ สิ่งที่แอ๊บแบ๊วต้องการแอ๊บแบ๊วน่าจะต้องการเรื่องของการที่อยากจะให้คนรักของคุณเปย์นะคะเปย์เงินเปย์ทอง เปย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่แอ๊บแบ๊วอยากได้ นะคะคือจากที่แอ๊บแบ๊วเนี่ย เคยมีเงินมีทองเคยมีกินมีใช้นะคะเมื่อครั้งในอดีตที่เป็นสาวโสดเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า ชีวิตนะคะ ของแอ๊บแบ๊วมันเปลี่ยนไปไง นะคะคนรักของคุณคือแบบอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหา ในเรื่องของการที่ ธุรกิจการงานก็ได้นะคะรายได้มันน้อยลง ก็เลยทำให้คนรักของคุณไม่สามารถที่จะเปย์แอ๊บแบ๊วได้และอีกอย่างหนึ่งแอ๊บแบ๊วน่าที่จะ ไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่มีรายได้นะก็เลยทำให้แอ๊บแบ๊วลำบากในเรื่องการเงินเหมือน อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ทำงานคนเดียวนะคะแล้วรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายด้วยความที่แบบ มีความรับผิดชอบที่มีครอบครัวด้วยกันอาจจะมีลูก นะคะหลายๆคนก็ได้นะชีวิตปัจจุบันนี้ของแอ๊บแบ๊วเลยลำบากนะคะ แอ๊บแบ๊วอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ กับการที่ได้ครอบครองคนรักของคุณมาได้เป็นครอบครัว นะคะแม้มันจะรู้สึกเหมือนกับการที่แบบเหมือนมันได้รับชัยชนะเหมือนได้รับความสุข นะบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ ชีวิตของแอ๊บแบ๊วเนี่ย เหมือนได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเองอะคือจัดการทำทุกสิ่งทุกอย่างเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดพิธีมั่นหมายแต่งงานสู่ขอหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเองหมด คนรักของคุณไม่เคยทำเพื่อแอ๊บแบ๊วเลย แอ๊บแบ๊วรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไม มันคือหน้าที่ของฉันเหรอที่ฉันจะต้องมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อยืนยันความรัก นะคะ ขนาดนี้มันเหนื่อยมากนะ กับการที่แบบคือจะครอบครองใครสักคนหนึ่งคนที่แบบเหมือนรักแต่ตัวเองนะรักแต่ความสุขของตัวเองไม่เคยทำอะไรเพื่อแอ๊บแบ๊วเลย ความรักตรงเนี้ยเหมือนเมื่อได้ครอบครองคนรักของคุณมาแล้วแอ๊บแบ๊วจะต้องรับผิดชอบ นะคะกับความรู้สึกของตัวเองด้วย รับผิดชอบกับความเหน็ดเหนื่อย รับผิดชอบกับภาระครอบครัว รับผิดชอบกับค่าใช้จ่ายต่างๆมากมาย นะซึ่งจริงๆแล้วมันควรที่จะเป็นหน้าที่ของคนรักของคุณด้วยซ้ำแต่แอ๊บแบ๊วดูแลตั้งแต่แรกแล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะแล้วรู้สึกเหนื่อยมากๆแอ๊บแบ๊วอยากหนี <laughs> อยากจบอยากเลิกอยากไปมีชีวิตที่มีความสุขนะคะนี่คือสิ่งที่แอ๊บแบ๊วอยากจะบอกกับคุณนะคะการมีชีวิตครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยเนาะมันเหนื่อยมากมันลำบากมากนะคะ และท้ายที่สุดแล้วนะคะอนาคตของแอ๊บแบ๊วและคนรักของคุณจะเป็นอย่างไร ขอไพ่5ใบนะคะเมื่อเลิกกันแล้ว2เหรียญก็ต้องพยายามที่จะปรับเนื้อปรับตัวนะคะแล้วก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับในพฤติกรรมนิสัยของคนรักของคุณ นะคะคืออยู่กันไม่ได้ก็คือต้องเลิกกันไปก็ต้องจบกันไปอ่ะ คือมันเหมือนกับว่าคือคนรักของคุณเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ ที่กินเที่ยวดื่มหรือว่ามีสังคมหรือว่ามีความที่แบบไม่รับผิดชอบอยู่ยังมั่นอกมั่นใจในความสวยความหล่อความเท่มั่นใจว่าแอ๊บแบ๊วรักอยู่ แต่แอ๊บแบ๊วอาจจะทนไม่ไหวแล้วแอ๊บแบ๊วอาจจะเหนื่อยแล้วแอ๊บแบ๊วอาจจะไม่มีความสุขแล้วนะไม่อยากจะทนอีกต่อไปแล้ว นะคะท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะต้องจบหรือว่ามันอาจจะต้องแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้ นะคะแต่ถ้าแอ๊บแบ๊วทนได้ก็ต้องเหมือนกับว่าต้องทนต่อไปนะคะนี่คืออนาคตของเขาสองคน นะคะมีสองอย่างก็คือถ้าทนกับความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดวิบากกรรมตรงนี้ได้เขาก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ถ้าทนไม่ไหวก็คือมันก็ต้องมีการจบการเลิก นะคะการไปเริ่มต้นใหม่ของใครสักคนหนึ่ง นะคะนี่คือสิ่งที่เขาสองคนจะต้องเจอ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ